ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่รักการปลูกทุกท่านค่ะ วันนี้เช้านี้ที่ยโสธรบ้านอิ๋วเนี่ย อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะ กลับมาลมแรงพัดลมพัดตึ้งตึ้งอีกแล้วนะคะ เพิ่งจะเริ่มรู้สึกร้อนๆไปเมื่อวานวันนี้หนาวแล้ว เมื่อคืนนี้เริ่มหนาวอีกแล้ว แล้วก็ลมแรงอีกแล้วนะคะ ปรับตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว ทั้งคนทั้งต้นไม้ ยิ่งโรคแมลงนี่ถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย คนทำสวนต้องทำใจเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ยายบ่นบอกว่าแปลงผัก กวางตุ้งที่ทำไว้อะที่กำลังงามๆอะ โดนหนอนกินไปสักกุ้นไปตั้งเกือบครึ่งแปลงนะคะ โอ้กุ้มใจจัง จะมีพอขายไหมเนี่ย อันนี้สำหรับวันนี้นะคะ เดินผ่านซุ้มบวบนี่ไม่ใช่ว่าจะนำเสนอเรื่องบวบนะคะ พอดีว่ามันเป็นทางผ่านไป จะไปอีกสวนหนึ่ง ซึ่งตั้งใจว่าวันนี้จะมานำเสนอพืชทำเงินอีกตัวของที่สวนนะคะ พืชทำเงินที่ อิ๋วจะนำเสนอวันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวอีจะพาไปนำเสนอ เพราะว่าเขาเป็นพืช ติดอันดับที่แบบว่า ไม่มีไม่ได้ จะต้องมีให้ได้ ไปทีไรก็ต้องลูกค้าต้องถามหา นะคะ ซึ่ง ภาคอื่นๆไม่แน่ใจแต่ภาคอีสานนี่ มันใช่เลยนะคะ ปลูกตัวนี้เนี่ย ถ้าใครติดตามอิ๋วในช็อตนะคะ ในช็อตวิดีโอสั้นอ่ะอิ๋วมีครั้งหนึ่งอิ๋วเคยนำเสนอนะคะ บอกว่าถ้าอยากรวยให้ปลูกพืชตัวนี้นะคะเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ อิ๋วนำเสนอเป็น แมงลักค่ะเพื่อนๆแมงลักหรืออีสานบ้านอิ๋วเรียกว่า ผักอีตู่นั่นเองนะคะ ที่นำเสนอแบบนั้นเพราะว่าช่วงนั้นน่ะหน้าหนาวอ่ะ หน้าหนาวกับหน้าฝนตอนที่เริ่มจะหนาวใหม่ๆนะคะ ประสบปัญหาคือแมงลักที่กำลังงามๆเริ่มเหลืองเริ่มเหลืองแล้วก็ใบร่วงโรย ลง แล้วก็ม่องแห้งตายไปในที่สุด แล้วก็ ไม่เป็นที่สวนอิ๋วสวนเดียวนะคะ สวนอื่นของคนอื่นๆก็เป็นเหมือนกัน แมงลักเลยขาดตลาด แทบจะนับยอดขายกันเลยสำหรับคนที่มีนะคะ อิ๋วก็เลยนำเสนอบอกว่าใครอยากรวยให้ปลูกตัวนี้นะ เนื่องจากว่าอยากรวยยังไง แต่ถ้ามันปลูกไม่ได้ปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่งาม เราก็ทำไปขายไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นพืชที่แบบว่า ช่วงฤดูฝนกับ เข้าสู่หนาวใหม่ๆเนี่ยจะเป็นฤดูการปราบเซียนของผักอีตู่เลยนะคะ ซึ่งผักอีตู่ผักใบแมงลักของเราเนี่ยเขาจะชอบ ฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนให้น้ำดีๆน้ำถึงๆเนี่ยเขาจะงามมากนะคะ ช่วงนั้นจะถูกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ย หายากมาก ซึ่งจะนี่เนี่ยเพื่อนๆตามที่เห็นในข้างหน้านี้นะคะ อันนี้คือแมงลักนะคะ หายากมากที่จะเขียวงามแบบนี้นะคะที่ตลาด จะออกเหลืองๆซะเป็นส่วนใหญ่สำหรับฤดูหนาวนี้นะคะ เหลืองข้างหน้าข้างหลังดำๆเป็นออกอาการ เชื้อรานะคะเป็นเชื้อราราน้ำค้างใครได้เขียวๆไปหรือใครที่ได้ผักรสผักตลาดไปที่แบบใบเขียวๆอวบใหญ่นั่นคือแบบเขาฉีดยา กันเชื้อรานะคะ เขาจะมียาพวกนี้พ่นอยู่ตลอดเขาก็จะรอดพ้นแล้วเขาก็จะมีขายนะคะ ของเราเราทำแบบผสมผสานและเคมีไม่ต้องเคมีไม่เน้นอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ไปตามมีตามเกิด แปลงนี้เพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะอิ๋วเพิ่ง ปลูกได้นี่ร่วม2 เดือนแล้ว ขนาดว่าแบบว่าดูแลเต็มที่ก็ได้ประมาณนี้แหละ ยังนั่งอยู่ภาษาอีสานเขาเรียกว่านั่งนะคะหมายถึงว่า ไม่โตไม่งามไปกว่านี้ยังอยู่อาการแบบนี้รดน้ำทีไรก็ยังอยู่เท่าเดิมเขาเรียกว่าเป็นอาการผักนั่งนะคะเนี่ยเพื่อนๆแต่ว่าอิ๋วก็ภูมิใจอยู่นะคะ มันได้ประมาณนี้แต่อิ๋วยังไม่ได้เริ่มเก็บเขาเลยค่ะ ลูกค้าที่ตลาดถามอิ๋วยังบอกเขาอยู่เลยว่าไม่มีนะคะ ยังไม่เอาออกไปแบบ สู่สายตา ชาวตลาดเลยนะคะยังอุบไว้ก่อนว่าตัวเองมีนะคะแต่แกล้งบอกว่าไม่มีอันนี้ผลงานที่เห็นข้างหน้านี้คือ ซื้อมา10 บาท1ซองนะคะ เดี๋ยวพาเดินดู1ซอง อิ๋วปลูกทั้งหมด3แถวตั้งใจว่าแถว พื้นที่ข้างหน้านี้จะให้เป็น ป่าของ แมงลักทั้งหมดเลยแต่ทีนี้อิ๋วทำไม่ได้ก็คือปลูกแล้วมันได้ไม่งามมันได้เท่านี้มันเต็มที่เท่านี้เองนะคะ แถวนี้คืออยู่เอาลงถุงดำมันก็เลยจะงามหน่อยแต่2แถวนี้คือ ใช้ถอนเบี้ยมันมาปลูกลงกับแปลงเลยนะคะความงามก็เลยได้ไม่เท่ากัน ก็จะเป็นแบบหลอมแหลม ถ้าได้แบบนี้ทั้งหมดอิ๋วคงดีใจน่าดูค่ะหนาวนี้เนี่ยอิ๋วคงแบบ ขายแบบ สนุกสนานนะคะแต่ว่าเห็นงามๆอย่างนี้ก็จะดีใจมากไม่ได้นะคะแมงลักเป็นพืชที่แบบว่า ตัดไปหนหนึ่งแล้วเขาจะออกอาการนะคะแรกๆตอนที่เราไม่ตัดเนี่ยเขาก็จะสวยอยู่หรอก แต่พอเราเริ่มตัด เริ่มงอก เริ่มตัดมีดแรกแล้วมีดต่อไปจะเริ่มมีปัญหา ไม่เหมือนกะเพรานะคะไม่เหมือนกะเพราเหมือนโหระพา ซึ่งถ้ายิ่งตัดยิ่งแตกแต่แมงลักเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยิ่งตัดยิ่งแตกแต่ว่าค่อนข้างจะ พกปัญหามาให้ มากวนใจเราได้เยอะกว่าตัวอื่นนะคะ นี่แหละมันเลยแบบมีโอกาสได้แพงในช่วงฤดูนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่เคยนำเสนอคือแบบว่าอิ๋วจะไม่ปลูก ชนิดเดียวในหนึ่งแปลงนะคะ การปัญหาข้อหนึ่งเลยก็คือ อิ๋วตั้งใจให้แมลงเขาสับสนนะคะ คือแมลงเนี่ยเขามีหลายชนิด แต่ละชนิดก็จะกินไม่เหมือนกัน กินแยกแตกต่างของโปรดของเขา เขาก็กินชนิดนี้กินตัวนี้ชนิดนี้กินอย่างนี้นะคะ จะกินไม่ค่อยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า กินตัวนี้ป้ายไปหาชนิดนี้ อาจจะไม่อร่อยแล้วก็เปลี่ยนใจไปหาสวนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะอิ๋วคิดเอาเองเนาะ ก็อิ๋วก็เลยใช้แบบว่า ในหนึ่งแปลงอิ๋วลงไปหลายชนิดเลย แต่ ทั้งนี้อิ๋วลงพืชหลักเป็นแมงลักตัวเดียวนะคะ เสริมด้วยอะไรบ้างดูชัดๆ เสริมด้วย สลัด นั่นมีแตงกวาเฉย แล้วก็นี่ชีลาว แล้วก็นี่ก็ กวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอก ฝั่งนี้ตั้งใจว่าพอเก็บกวางตุ้งดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วอิ๋วถึงจะเอาแมงลักมาลง เพราะว่าตอนนี้กำลังเพาะอีกซองหนึ่งอยู่นะคะ ถ้าเป็นฝั่งโน้นก็จะเป็นแบบไอ้มะเขือที่อิ๋วทำสาวเขาแล้วก็โรยด้วยผักชีจีนนะคะ เนี่ยแต่เดี๋ยวพอมันงามแล้วเดี๋ยวอิ๋วจะถึงจะมา นำเสนอวิธีทำสาวมะเขือต้นที่มันแก่หมดอายุแล้วนะคะ ให้เพื่อนฝากให้กับเพื่อนๆในคลิปต่อไป เดี๋ยวรอให้เขางามกว่านี้ก่อนค่ะ เขาเพิ่งแตกยอด เดี๋ยวจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในสำหรับเพื่อนๆที่มีมะเขือต้นที่แบบเขาแก่มากๆและไม่ได้ผลผลิต แล้วอิ๋วมีวิธีทำให้เขามีผลผลิตขึ้นเยอะๆเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะนำเสนอ คลิปนี้เรามาดูแค่ ใบแมงลักพืชทำเงินที่สวนของอิ๋วนะคะ อย่างเดียวก็พอก่อนเนาะ เอาวันละนิดละหน่อย อันนี้เพื่อนๆ แนะนำอยากจะหามาปลูก อยากให้หามาปลูก เพราะว่าที่อีสานบ้านเราใบแมงลักนี่ใช้หลายอย่างเนาะ ใน ทั้งกินสด กินกับขนมจีนเหรอ แกงอ่อม หมกนั่นหมกนี่ แกงนั่นแกงนี่ใส่ได้หมด เป็นแมงลักทั้งหมดนะคะ แรงการซื้อที่ตลาดนี่ใครมาก็ซื้อต้องมีทุกคนที่ต้องซื้อนะคะ มันต้องได้ใช้เป็นของใช้คู่ครัวเลยว่างั้นเถอะ พอๆกับพวก พริก ขิงข่าตะไคร้อะไรพวกเนี้ยแมงลักนี่ก็ สังเกตดูลูกค้าที่เดินถือ ซื้อทุกคนไม่ได้ซื้อแต่กับอิ๋วซื้อกับหลายๆเจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าซื้อทุกคนซื้อมากกว่าพวกสลัดคะน้าอะไรพวกนี้ก็ยังแบบว่า ไม่ได้อยู่ในรายการซื้อทุกวันเนาะ แต่ไอตัวเนี้ยเห็นซื้อกันทุกวันเลย อิ๋วหอบไปเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ ถึงแนะนำเพราะว่า และอีกอย่างหนึ่งหน้าหนาวกับหน้าฝน อย่างที่บอกในตอนต้นคือทำยากนะคะทำยากของก็เลยขาดตลาด ถ้าใครทำได้ช่วงนี้เป็นพืชทำเงินจริงๆเลยค่ะยิ้มได้เลยว่างั้นเถอะ พอไปถึงเราไม่ได้ตั้งใจส่งหรอกค่ะเดี๋ยวจะมีแม่ค้ามืออาชีพอะค่ะมาขอรับเราไปขายต่อซึ่งจะไม่เหนื่อยเลยสบายๆเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราเอาไปเดินขายตามหมู่บ้านอย่างนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ รูปแบบการขายของอิ๋วนอกจากจะดัดจะตัด แล้วก็กำส่งขาย ขายกำละ5 บาทถ้าส่งก็4 5 กรัม20 บาทค่ะก็คือซื้อ4 กรัมแถม1 กรัมนะคะ แล้วเขาก็จะไปแบ่งออกอีกทีนึงแล้วก็ไปขายกันแล้วแต่เทคนิคการขายของใครของมันนะคะ ส่วน ตัดยอดแล้วก็ของอิ๋วนี่ก็จะมีเป็นแบบชำเป็นถุงไปขายด้วยนะคะถุงละ10 บาท ขายเป็นเบี้ยค่ะเผื่อว่าลูกค้าคนไหนที่แบบว่า อยากทดลองปลูกหรืออยากจะมีไว้เป็นของตัวเองหรือปลูกกระถางใส่กระถางไว้กิน ขี้เกียจออกมาตลาดบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะอิ๋วก็จะเอาไปเป็นทางเลือกให้กับเขานั่นก็ขายดีอีกวิธีการหนึ่งเหมือนกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆลอง พืชพื้นบ้านนี่แหละค่ะไม่เฉพาะแมงลักนะคะ3ตัวเลย กะเพราโหระพาแมงลัก3ตัวเลยเป็นอยากให้เพื่อนๆยึดเป็นหลักเลยนะคะ รับรองขายดีแล้วก็รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ในพืชผสมผสานของเราเนี่ยถ้ามี พวกนี้เป็นหลัก เราขายเราจะได้ใจทั้งคนรับไปขายต่อทั้ง ลูกค้าที่มาซื้อเราเป็นประจำเนี้ยค่ะเขาก็จะชอบเนาะ แล้วมันก็จะขายดีเราก็จะได้เงินทุกวัน เก็บมากก็ได้มากเก็บน้อยก็ได้น้อยวันไหนขี้เกียจก็ไม่ต้องเก็บ นี่ แต่ส่วนมากแล้วมันก็อดเก็บไม่ได้หรอกถ้ามีเนาะ นี่แหละค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ พืชแนะนำที่อิ๋วแนะนำก็เป็นแมงลักนะคะเดี๋ยวคราวหน้าอิ๋วจะมาแนะนำตัวไหนพืชตัวไหนที่ควรปลูกที่มันจะเป็นรายได้ดีฝากเพื่อนๆคอยติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ